เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคาร 84 ปี โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน สหวิทยาเขตเวียงภูเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และบริษัทไฟฟ้าหงสา จำกัด ร่วมจัดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาเด็กน่านสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ประจำปี 2567 เพื่อส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของสหวิทยาเขตเวียงภูเพียง จำนวน 9 โรงเรียน โดยมีนายนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดโครงการ เมื่อประธานในพิธีมาถึง
อย่างเต็มศักยภาพ
นายกมล สุทธาวาส
4. เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา
ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน
โดยการมอบทุนการศึกษา
กล่าวรายงาน
แก่นักเรียนที่ตั้งใจเรียน และมีผลการเรียนดี ในโอกาสนี้ผมเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาเด็กน่านสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ประจำปีงบประมาณ 2567 และมอบทุนการศึกษาเป็นลำดับต่อไปกราบเชิญครับ
ต่อมานายนพรัตน์
เกียรติที่
ถาวงศ์
เคารพอย่างสูงทุกท่าน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
วันนี้ตัวผมเอง
กล่าวเปิดงาน
รู้สึก เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาเด็กน่านสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ซึ่งในตรงนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ต้องขอบคุณบริษัทไฟฟ้าหงสา จำกัดที่ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน 60 ทุน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้กระผมขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาเด็กน่านสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ณ บัดนี้
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีเปิดครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านครับท่านนายกนพรัตน์ถาวงศ์ครับต่อไป
โดยมีการแสดงระบำน้ำสอดโดยนักเรียนโรงเรียนสตรีศรีน่าน หลังจากนั้นได้มีพิธีมอบทุนการศึกษาโดยตัวแทนบริษัทไฟฟ้าหงสา จำกัด มอบทุนการศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาตามลำดับ เป็นอันเสร็จพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์